สวัสดีค่ะ สื่อวีดิทัศน์ภัยพิบัติ ชุดส่งเสริมสนับสนุนการสร้างภูมิคุ้มกัน พร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงและภัยคุกคามรูปแบบใหม่ทุกรูปแบบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี เรื่องภัยพิบัติต่างๆ เวลาเราพูดถึงภัยพิบัตินะคะ เราก็ต้องมารู้ความหมายก่อนนะคะว่าภัยพิบัติคืออะไร ภัยพิบัติก็คือภัยที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน โดยส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของผู้คนในสังคม ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เอ แล้วภัยพิบัติเนี่ยมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูในแต่ละประเภทกันดีกว่านะคะ ภัยพิบัติแรกค่ะ คืออุทกภัย และอุทกภัยคืออะไรล่ะอุทกภัยก็คือภัยอันตรายที่เกิดจากสภาวะน้ำท่วม หรือน้ำท่วมฉับพลัน มีสาเหตุมาจากการเกิดฝนตกหนักหรือฝนตกต่อเนื่องเป็นเวลานาน ภัยต่อมาเราเรียกว่าวาตภัยจ้ะ แล้ววาตภัยเป็นยังไงหรอ อ๋อ วาตภัยก็คือภัยที่เกิดจากพายุลมแรง ส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือน ต้นไม้และสิ่งก่อสร้าง แล้วภัยที่ทำให้พื้นดินมันแห้งแล้งล่ะ เขาเรียกว่าภัยอะไร อันนั้นเขาเรียกว่าภัยแล้งจ้ะ เพราะเป็นภัยที่เกิดจากการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นเวลานาน ก่อให้เกิดความแห้งแล้งต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชุมชนนั้นๆนะจ๊ะ แล้วถ้าเราไปอยู่ในสภาพที่อากาศหนาวเย็นมากๆ อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าภัยหนาวจ้าภัยหนาวก็คือภัยที่เกิดจากสภาพอากาศที่หนาวจัด ซึ่งจะต้องมีอุณหภูมิต่ำกว่า แปด องศาเซลเซียส หรืออุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ในพื้นที่บางพื้นที่นะจ๊ะ จะมีหิมะตกด้วย แต่สำหรับประเทศไทยเราก็จะเจอลักษณะของภัยหนาวนี้ในบางภาค เช่นภาคเหนือ แต่ก็ไม่ถึงกับหิมะตกนะจ๊ะ ภัยต่อมาเราเรียกว่าอัคคีภัย อัคคีภัยก็คือภัยอันตรายที่เกิดจากไฟ ที่เกิดการลุกลามไปบริเวณพื้นที่ต่างๆ ที่มีเชื้อเพลิงและสร้างความสูญเสียให้กับทรัพย์สินและชีวิต ภัยที่น่ากลัวอีกภัยหนึ่งนะจ๊ะ เราเรียกว่าธรณีพิบัติ ซึ่งธรณีพิบัติเนี่ยเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดจากกระบวนการทางธรณีโดยฉับพลันและรุนแรง เช่น แผ่นดินไหว หลุมยุบ สึนามิ แล้วรู้ไหมจ๊ะว่าสึนามิเนี่ยถ้าหากว่าเราไปเล่นน้ำทะเลเราสังเกตเห็นว่าน้ำทะเลลดลงอย่างฉับพลันเราต้องรีบวิ่งขึ้นฝั่งทันทีนะจ๊ะเพราะนั่นมีโอกาสที่จะเกิดคลื่นสึนามิมาได้นะจ๊ะดังนั้นภัยต่างๆเหล่านี้จะก่อให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินในฐานะที่เราเป็นคนไทยและบ้านเมืองเราก็มีภัยพิบัติต่างๆเหล่านี้เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆเหมือนกันเราจะมีการเตรียมตัวอย่างไรในการที่จะป้องกันอันตรายให้ได้รับการเสียหายจากสภาพบ้านเรือนหรือแม้กระทั่งชีวิตและทรัพย์สินของเราให้น้อยที่สุดอ้าวเรามาดูกันดีกว่านะคะก่อนที่จะมีการเกิดภัยพิบัติต่างๆเหล่านี้ข้อแรกเลย หนึ่ง เราต้องตระหนักถึงความรุนแรงและความเสียหายของภัยพิบัติเสียก่อน สอง หลีกเลี่ยงการสร้างสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้บริเวณที่เป็นจุดเสี่ยงโดยเฉพาะในพื้นแผ่นดินที่ไม่มีความแข็งแรงเราก็ไม่ควรที่จะไปสร้างอาคารที่มีขนาดใหญ่หรือสูงชันมาก สาม การศึกษาเอาตัวรอดจากภัยพิบัติต่างๆเหมือนที่เรากำลังเข้ามาศึกษานี้ไงจ๊ะ สี่ จะเตรียมสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตกรณีที่เกิดภัยพิบัติ แล้วถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นล่ะเราจะทำอย่างไรดี หนึ่ง ก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอง ปฏิบัติตามแผนการอพยพ หากได้รับแจ้งว่าให้มีการอพยพ เราก็ต้องรีบอพยพออกจากพื้นที่นั้นๆ สาม ต้องมีสติระมัดระวังและควรให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษด้วยนะจ๊ะ อย่าทอดทิ้งกันและเมื่อเกิดภัยพิบัติไปแล้ว หลังจากเกิดภัยพิบัติล่ะ เราจะต้องเตรียมหรือตรวจสอบอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะจ๊ะ ต้องตรวจสอบถึงความปลอดภัยของที่อยู่อาศัยของเรา ว่ายังมีความปลอดภัยดีอยู่ไหม สอง ประเมินความเสียหาย ถ้ามีการเสียหายเกิดขึ้น เราก็ต้องรีบซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของเรา สาม ตรวจสอบสภาพในเรื่องของระบบแก๊สไฟฟ้า น้ำประปาให้กลับคืนสู่ภาวะปกติ ถ้าเรามีการเตรียมตัว มีการ ป้องกันตัวเอง และหลังจากเกิดภัยพิบัติ เราก็รู้จักการฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อม นั่นก็ถือว่าเราได้ร่วมมือและช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีและมีสุขภาพที่แข็งแรง ปลอดภัยจากภัยพิบัติต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ